สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
อยู่จักคนนี่
อยู่ผมอยู่กับยายสองคนครับ นี่เรามานวดเป็น
ดีครับท่าน
ฟังไผฟังผู้นะ
สวัสดีครับ
มาเรื่อยๆ
ไม่ได้ถ่ายครับ รีบ
แต่เจ้าของบ้านเขาถ่ายไว้อยู่
ครับ
ให้ผู้ใหญ่ไปโทร
อ่ะปลอมนี่ ปลอมนี่
คนนี้มารออยู่นี่ไง แต่คนที่ไม่รู้ว่าอยู่นู่น
อ้าว
นู่นค่ะ
สองคนยกคนครับผมครับ เบาสีเนี่ยฟังสมือครับเบาสี กันว่าเบาสีฟังสมือ
ครับ
เดี๋ยวผมเข้าอำเภอดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าเออไม่ได้นัดกันล่วงหน้า ครับครับ
พ่อยคนไหนวะ
เดี๋ยวต้องผมต้องดูต้องดูเรื่องก่อนนะครับ
พ่อยนะหาย
เอาไว้ที่หน้าห้องก็ได้ครับครับ
บ้านบ้านนางนั่นน่ะมันลงน้ำแล้ว
อืม อันนั้นยังอยู่ในน้ำเนาะ
ถ้าหลอกก็เท่ากันกับบ้านน้องคูณเลย เท่ากัน
ทำกันแหละครับมั่งออกก็คือเสียเบิดเลย
คือกัน
ไม้เป็นไม้เก่าแล้วมันยางไม้มันหมดแล้ว
คือกัน
ถ้าตีมันก็แตกทิ้งหมด
ถ้าน้ำท่วมก็เหมือนกัน เพียงแต่น้ำไม่ท่วม
จากรุ่นบันไดแล้วใหม่นี่
ต้นนี้สองเสีย ต้นนี้ที่กว่าหนังแห้งเนาะ
แล้วตอนนี้ใช้น้ำน้ำ
ครับครับ
ไม่มีห้องน้ำ
เขาบ่เป็นครับ
ฮะ
แล้วเขาห้องน้ำบ่เป็น
เอาแล้ว
แล้วมีไหมมีใช้ไหม
ไม่มี
เข้าไม่ไม่เป็นแบบไหนต้องต้องหักดิไม่งั้นเดี๋ยว เออ
เขาห้องน้ำเขา
มีแต่มีแต่
มัน มันไม่มีแกก็ไม่เข้าแหละถ้ามันมีจริงๆแล้วแกต้องเข้า
เข้า
ต้องต้องต้องหัดต้องบอกนะ
ถ้ามันมีแกต้องเข้า
เฉพาะว่ามันบ่มีเนาะ
เพราะมันมัน
นี่เนี่ย
ทุกอย่างมันไม่ใช่ของแกแกไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนไงมองดูแล้วผม
ผมก็
นางปันใช่ป่ะ
ยายผมเหมือนกันพี่
เขาของมูเขาของน้ำมู
บ่มั่นใจ
บ่มันใจดอก
เออ
งานเขาอยู่นอกโรงพยาบาลกันโอ้ยต้องคุ้มเขาครับ
ตอนนี้เอาชื่อใครมานะปันสนองบุญ
ผม ผมพาขึ้นจักรยาน แกไม่รู้แกลงตรงตอนไหน
หมู่หนึ่งนานวล ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ครับ
แล้วใครว่าฟังนางเที่ยงจากไหน เที่ยงกับปันนี่ผมคนใด
นางนางอันนี้เป็นของนางเที่ยง
ชื่อชื่อเที่ยง
ครับ
แล้วนางปันสนองบุญนี่ใครอ่ะพิมพ์ผิดเหรอ
ไม่ไม่ผิดครับผู้ยากไร้เช่นกันครับ
อยู่ด้วยกันบ่
นางปันสนองบุญห้าสามหมู่หนึ่งนานวลเนี่ย
เงินอยู่ไส
อายุแปดสิบเอ็ด
นางปันนู้น
พี่น้องกันนั่นแหละ
เอ้า
นางเที่ยงกับสนองบุญมัน
ที่นำเสนอ
คือกันนั่นแหละ
ฮะ
มันพี่น้องกันนะ
ครับแต่ว่าดูในกลุ่มผู้
คน
ยากไร้เช่นกันนางปันแล้วก็มีนางนางนวลนางฟ้า
คนละพอ
ขอบคุณครับที่รับชมช่องนักพัฒชาแนลครับ